สวัสดีครับ วันนี้ร้าน เอ็ม ที Solar Center หรือในนามร้านโต้งเติ้ลจังหวัดเลยนะครับ อ่าได้มาติดตั้งให้กับพี่แดงเนาะ อ่าอยู่ อยู่แถวแถวบ้าน เขาเรียกบ้านอะไรอ่ะบ้าน บ้านนาโป่งเหรอหรือบ้าน หนองบอนอะไรนี่แหละครับมาติดให้อยู่ที่เมืองเลยนี่แหละผมก็จำชื่อบ้านไม่ได้ <laughs> ก็ได้มีโอกาสครับมาติดให้พอดีลูกค้าก็อยู่ที่โคราชเนาะมาไม่ได้แต่ก็ได้รับความไว้วางใจว่าเออให้มาติดได้เลย ก็เลยได้มาทำระบบให้อ่าได้ยินเสียงน้ำกันไหมครับตอนนี้ นี่ ท่อสองนิ้วนะครับตัวนี้ สองนิ้ว อ่า ปล่อยลงสระ อ่า นี่ท่อสองนิ้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ตอนนี้ก็ เวลา สิบเอ็ดโมงตรง สิบเอ็ดโมงตรงนะครับนี่ดูน้ำที่ออก อ่า อ่าดูน้ำก่อนเดี๋ยวจะอธิบายว่าใช้ปั๊มรุ่นไหนแบบไหนใช้แผงอะไรใช้กี่แผง อ่ารอบที่เท่าไหร่ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมพามาดูทุกอย่าง อ่าดู น้ำล้นล้นเลย แรงมาก แรงมากครับ โอ้ เต็มท่อสองนิ้วเลยนะครับ น้ำแรงมาก งบน้อยแต่ได้น้ำที่มหาศาล อ่า ออกแบบระบบให้ รับติดตั้ง แต่ว่าช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้ติดหรอกครับพอดี เอ่อเปิดหน้าร้านแล้วก็ส่งปั๊มให้กับ เอ่อช่างเนาะให้ช่าง แบ่งแบ่งช่างไปให้ติดให้จ้างติดตั้งไปผมก็ไม่ค่อยมีเวลาแต่ลูกค้าอยากได้เร็ว ก็เลยต้องหาเวลาว่างมาทำให้ อ่าเดี๋ยวมาดูแผงกัน ตัวนี้ผม ใช้แผงอ่าโมโน ของยี่ห้อจินโกะนะครับอ่าแผงแค่สามร้อย สามร้อยสี่สิบวัตต์เองตัวนี้ อ่า นี่เลยผมวางระบบให้ ร้าน เอ็ม ที Solar Center นี่ไม่ต้องห่วง เรื่องวางระบบ ผมทำให้ดูดีอยู่แล้ว เก็บงานให้ ละเอียดอยู่แล้วไม่ต้องห่วง เรื่องการติดตั้ง ห่วงอย่างเดียว ห่วงว่าผมจะมีเวลาไปทำให้ไหม <laughs> โอเค ถ้าคนไม่รีบก็สามารถไปทำให้ได้นะครับ ก็ ไม่ได้เล่นตัวอะไรหรอก แค่ผมไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ เพราะผมก็ทำหลายอย่าง อ่ะ นี่เลย ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นอนุกรมทั้งหมดเลย อนุกรมทั้งหมดอ่าหกแผง แผงก็ได้ แผงของยี่ห้อจินโกะนะครับ tier หนึ่งจากโรงงานเลยตัวนี้ มีบาร์โค้ดทุกแผง เนี่ยครับบาร์โค้ดที่แผงเป็นอย่างนี้ เลขบาร์โค้ดใครบาร์โค้ดมัน อ่า รับประกันยาวๆไปเลยตัวนี้ ยี่สิบห้า ปี รับประกันไฟออกที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะมาดูระบบ อ่ะตัวนี้ ตัวนี้เป็นระบบกาว ตัวนี้เป็นระบบสายปั๊ม ตัวนี้เป็นระบบสาย พี วี ที่มาจาก ชุดโซลาร์เซลล์ นี่ นี่บวกลบ อ่า โอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูที่ตู้กันก่อน ตัวนี้ลูกค้าอยากลงตู้นะครับ ให้ลงตู้ให้ แต่ก็ไม่เป็นไร ลงตู้ก็ไม่เป็นไร ก็แนะนำว่าให้เปิด ให้เปิดฝาไว้เอา เวลาระบายความร้อนของ ของของตัวเนี้ย ของตัวกล่องควบคุมเนี่ย ให้เปิดฝาไว้เอา เพราะว่าตัว ตัวนี้จะค่อนข้างที่จะ เอ่อร้อน มีความร้อนเข้ามา ร้อนพอสมควร บอกไว้เลยว่าร้อนสมควรถึงร้อนมาก ตัวนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู รอบการทำงานกัน ตอนนี้รอบก็ สามพันสาม สามพันสาม เกือบ สามพันสี่ สิบเอ็ดโมงนะครับ ตัวนี้โวลต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดสาม เกือบ สองร้อย โวลต์เลย กระแสอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด วัตต์อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง วัตต์ ตัวนี้ใช้ปั๊ม ปั๊ม หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์หรือ สอง แรงเนาะ ก็อนุกรมแค่ หก แผง แต่ว่าใส่แผงได้สูงสุดก็คือ แปด แผง มีระบบเหมือนเดิม ตั้งแต่ อี สอง ถึง อี สิบเอ็ด ก็คือ เป็นการแจ้งเตือน เป็นไฟอะลาม ทั้งหมด สิบ จุดเหมือนเดิม ยี่ห้อนี้ดีตรงนี้แหละครับ <laughs> การลงตู้ก็ประกอบเสิร์ชกันฟ้าให้ มีเบรกเกอร์ ดี ซี มีจุดต่อ terminal ให้ครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมาก สำหรับงานโซลาร์เซลล์นะครับ ตู้ก็ประมาณนี้สวยงาม สวยงาม นี่ อ่า โอเค ก็ได้มีโอกาสมาติดให้เนาะพอดีก็ลูกค้าก็อยู่อีกที่นึง ไม่ได้มาดูด้วย เดี๋ยวก็ไว้วางใจให้ ให้มาวางระบบให้ ก็รู้สึก ดีใจได้ยินดี ครับที่ได้มาทำให้เนาะ โอเค เดี๋ยวผมพาดูน้ำอีกครั้งเดี๋ยวดูโครงสร้างก่อนโครงสร้างนี้ก็เหมือนเดิมครับ ที่ช่างเพิ่งทำเสร็จเมื่อคืนสดๆร้อนๆ ก็ใส่รถมาเลย ติดตั้ง เทพื้น เทโคนให้ ทำไม่ดีผมไม่ทำ <laughs> สโลแกนร้าน โซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตรยุค สี่จุดศูนย์ อ่าโอเค แสดงว่าน้ำบาดาลนี่ออกออกมาดี น้ำมันเลยสีออกขุ่นๆหน่อย ออกทันอ่ะทันปั๊ม ก็ถือว่าโอเค ตอนนี้ก็มีสระสระทั้งหมดโอ้น่าจะเป็น เกือบสิบลูกอะครับสระ สิบลูกได้ ตรงนี้ก็สระนะครับนี่ จะมีแผนปล่อยน้ำใส่พอดีเลี้ยงเลี้ยงปลาดุก เลี้ยงปลาดุกนี่ก็ใช่นะครับ ใช่หมดเลยในพื้นที่นี้เลี้ยงปลาดุกบ่อปลาดุก อ่า ประมาณนี้เลย ถ้าใครสนใจก็อยากสั่งซื้อปั๊ม ของยี่ห้อโจได แผงโซลาร์เซลล์อุปกรณ์ต่างๆก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ อ่า ร้านก็อยู่ ร้านต้งเติ้ล อ่าร้านต้งเติ้ลจังหวัดเลยเนาะ โอเคหรือพิมพ์เข้ามาที่ YouTube ก็ได้ที่ช่องช่องของผมอ่ะก็จะลงรายละเอียดพวกปั๊มพวก เอ่อการทำงานของปั๊มการหย่อนปั๊มการต่อปั๊มเป็นยังไง ผมลงไว้ให้หมดเลยมาเรียนรู้เอาได้ครับไม่ได้หวงวิชาเลย ใครอยากสอบถามหรือช่างคนไหนอยากสอบถามก็โทรมาได้ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เก้า หก ศูนย์ สี่ ห้า สอง ครับโทรมาแล้วบอกถามหาช่างโต้งเนาะก็อยากทราบข้อมูลอะไรเกี่ยวกับปั๊มเกี่ยวกับ การใช้งานมอเตอร์ของปั๊มเป็นยังไง ยังเป็นแปลงถ่านอยู่ไหมหรือเป็น ดี ซี brushless ยี่ห้อเนี้ยผมก็จะตอบให้หมดเลย ครับถามมาได้ อายุการใช้งานเป็นยังไงใช้ไปแล้วสามเดือนสี่เดือนเป็นยังไงบ้างอ่า เพราะข้อมูลส่วนนี้นี่ ยังไม่มียังไม่มีใครเผยออกมาว่า ใช้เท่าไหร่ ได้นานเท่าไหร่แต่ว่าการรับประกันของบริษัท โจไดนี่ก็คือรับประกันตัว ตัวปั๊ม submerse สองปี รับประกันตัวตู้ control ตู้กล่องควบคุมสองปีเต็ม ครับมีปัญหาส่งเคลมบริษัทโดยตรงครับ โอเค วันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนเนาะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับสวัสดีครับ